คุณหมอคุณหมอหมอครับหมอ โอ้ยรีบเป็นไงบ้างลูกสวัสดีครับผมลูกผมเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยหมอ
สวัสดีค่ะ จากที่หมอตรวจนะคะ ลูกชายของคุณเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
หืมแข็งแรง มันจะแข็งแรงได้ยังไงครับหมอ
อ๋อ ใช่ค่ะ แข็งแรงจนไม่น่าจะมาโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะคะ ฉันว่าคุณอะรีบพาลูกชายของคุณอะกลับบ้านไปเลยค่ะ อ๋อ หมายถึงว่าวันนี้สามารถพาลูกชายของคุณกลับไปพักผ่อนที่บ้านได้เลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยคุณหมอครับ โอ้ยมันเจ็บหัวใจครับคุณหมอเนี่ยตรงเนี้ยครับคุณหมอจับดูสิโอ้ยโอ้ยมันวิววิวยังไงชอบกลครับโอ้ยโอ้ย
โอ้ยลิฟต์เป็นยังไงบ้างลูกหมอต้องช่วยลูกผมนะครับมันทรมานขนาดนี้ครับหมอ
อ๋อ หมอว่าลูกชายของคุณน่ะไม่เป็นอะไรจริงนะคะ
อะไรหมอหมอยังจะบอกลูกชายผมไม่เป็นไรอีกเหรอนี่มันทรมานขนาดนี้หมอมีความรู้หรือเปล่ามาเป็นหมอได้ยังไงถ้ารักษาไม่ได้นะผมจะเอาลูกผมย้ายไปอยู่โรงพยาบาลอื่นเลยเว้ย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวหมอขออนุญาตตรวจอย่างละเอียดอีกทีนะคะ เดี๋ยวหมอจะรักษาลูกชายของคุณเนี่ยให้หายเป็นปกติในเร็ววันนี้ค่ะ
โอ้โหจำใจดีๆไว้ลูก
โอ้ยเจ็บมากเลยครับเนี่ยตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยโอ้โห
ใจดี เอ้ยลูกเอ้ยลูกพ่อ โอ้ยอย่าเป็นอะไรไปนะลูกนะ
หัวใจผมวิวมากเลยครับพ่อ
โอ้โหน่าสงสารเนี่ยพ่อใจจะขาดแทนแล้วลูกเอ้ย
หมอดูแลผมด้วยนะครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยว หมอขอตรวจอีกทีนะคะ
ดีๆนะลูกนะ
อืมเจ็บครับหมอมันเจ็บตรงเนี้ยครับ
มันเป็นยังไงเหรอคะ
เนี่ยครับมันเจ็บตรงเนี้ยครับ หมอลองตรวจดูสิ
เจ็บตรงนี้
ใช่ครับ
เจ็บตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับตรงนี้เลยครับ
เจ็บตรงนี้นะคะ
ครับ
งั้นหมอขอตรวจหน่อยนะคะ
ตรวจเลยครับ โอ๊ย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 หมอทำอะไรครับเนี่ยผมเจ็บนะ
เอ้า ก็คุณชอบเจ็บตรงนี้ไม่ใช่เหรอคะ หมอก็ตรวจดูแล้วนี่ เป็นยังไงคะ ชอบเจ็บดีนัก
พอแล้วครับพอแล้วหมอ
ไม่รู้ว่าคุณอะเป็นอะไร ชอบเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น เนี่ย ถ้าฉันอะไม่เกรงใจพ่อคุณนะ ที่เขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของโรงพยาบาลอะฉันอะจะไล่กลับบ้านไปแล้ว
คุณหมอ หมอก็รู้ดีครับว่านี่เป็นวิธีเดียวที่หมอจะยอมคุยกับผมนอกนั้นผมโทรไปหมอก็ไม่รับไลน์ไปหมอก็ไม่อ่านน่ะ
พอเถอะค่ะคุณเลิกไร้สาระได้ละ เฉพาะปีเนี้ยคุณเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเป็น10 ครั้งแล้วนะคะ
แต่ผมรักคุณหมอนะครับ
หุบปาก
ผมรักคุณหมอ
หุบปาก
ผมรักหมอ
โอ๊
ผมรัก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 
ย โอ๊ยไป
ขอบคุณนะแคท ที่วันนี้ยอมมาเดทกับลิฟอะ นี่อย่าบอกนะ ว่าแคทเริ่มมีใจให้ลิฟแล้วอะ
แหละจะอ้วกมีใจบ้าบอเลย และนี่ก็อย่ามาลามปามเรียกชื่อเล่นฉันแบบนี้นะไม่ใช่เพื่อนสนิทคุณ และที่ฉันยอมมานั่งกินกาแฟกับคุณเนี่ยก็เพราะว่าคุณเป็นคนบอกฉันว่าถ้าฉันยอมมากินกาแฟกับคุณแล้วอ่ะคุณจะเลิกยุ่งกับฉัน
แต่ผมรักแคทจริงๆนะ ผมรักแคทนะครับ
อุ้ยรักบ้ารักบอเลยเลี่ยน
แคทเคยได้ยินไหม ความรักน่ะเป็นสิ่งอยู่เหนือธรรมชาติ เพราะถ้าหากเราได้รักใครสักคนแล้วอ่ะ ความรักนั้น ก็ไม่สามารถทำลายลงได้ นี่ มาจับมือหน่อยเร็ว โอ้ย
อย่ามาจับ
เอานี่ไง
โอ๊ย โอ๊ย
อุ๊ย โลกกลมจริงๆเลยอ่ะ บังเอิญมาเจอแฟนเก่าซะด้วย <laughs> นี่คุณ คนจืดชืดอย่างคุณเนี่ย เลิกกับผมไปแล้ว คุณหาคนใหม่ได้สักคนหรือยังล่ะ
ก็นี่ไง ฉันมากับแฟนฉัน เรารักกันมากและเราก็กำลังจะแต่งงานกันด้วย
จริงดิ
จริง
โอ้จริงๆสิวะเออ
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่เชื่อ ที่รักคะเขาไม่เชื่อทำยังไงให้เขาเชื่อดีนะ
อ๋อ ก็ทำแบบนี้สิจ๊ะที่รัก สวัสดีตอนเช้าครับคุณหมอครับ
หลบไปค่ะคุณ
จะไปไหนครับ
อ๋อย
คุณหมอ
ฉันจะไปทำงาน
ผมรู้ว่าวันนี้คุณหมอว่าง
ไม่ว่างค่ะ
อุ้ย รับรักผมเถอะหมอ นี่
ไม่
คุณหมอ
โอ๊ย
นี่ครับ
หยุด
ผมรักหมอ
โอ๊ย
โอ้ยอันนี้มันอะไรกัน อะไรกันเนี่ยไอ้ลิฟแกเป็นอะไรหมอคุณทำอะไรลูกผม
อ๋อเปล่านะคะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
อ๋อนี่คุณแกล้งรักษาจนลูกผมมันกลายเป็นบ้าใช่ไหมได้เดี๋ยวผมเข้าประชุมคณะกรรมการผมจะลงมติให้ไล่คุณหมอออก
คุณหมอครับ ผมขอโทษนะครับในสิ่งที่ผมทำลงไปอ่ะมันทำให้หมอเดือดร้อน แต่เดี๋ยวยังไงอ่ะผมจะพยายามอธิบายให้พ่อเข้าใจนะครับ
เออ ฉันเข้าใจค่ะ ว่าที่คุณทำไปอ่ะ คุณ พยายามจะจีบฉัน
แต่ยังไงอะ หมอก็ไม่เคยเปิดใจให้ผมเลย ผมเข้าใจแล้วครับ ผมมันคงไม่ใช่สำหรับหมอ
ฉัน ขอโทษนะคะที่ทำให้คุณผิดหวัง สวัสดีค่ะคุณหมู
นี่มันอะไรกันเนี่ยลิฟมากันทำไม
พ่อครับ พ่อฟังผมก่อนนะครับ สิ่งที่ผมทำไปอ่ะผมไม่ได้บ้า แล้วที่ผมเข้าโรงพยาบาลอ่ะผมก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย สิ่งที่ทำไปอ่ะผมแค่หาทางจีบคุณหมอก็เท่านั้นเองครับ
นี่แกคิดว่าแกพูดแค่นี้แล้วฉันจะเชื่อไอ้มุกโง่ๆของแกเหรอนี่หมอทำอะไรลูกผมเนี่ยอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ
เออคือ
พ่อเลิกว่าหมอได้แล้วป่ะ
แกจะไปรู้อะไรนี่สมองฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนฉันดูออกหรอกนะ
พ่อ ทำไมพ่อไม่มีเหตุผลแบบนี้ พ่อเลิกว่าคนอื่นได้แล้ว
แกนั่นแหละที่ไม่มีเหตุผลแกฟังฉันเลยฉันรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับแก
พอได้แล้วพ่อ หัดฟังคนอื่นบ้าง
ฉันไม่ฟังทั้งนั้น
คือ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วออกไปจากบ้านผมเลย ไม่งั้นผมใช้กำลังนะไปจริงๆนี่ออก
เฮ้ยพ่อหยุดได้แล้ว
ใจเย็นๆ
ไปสิ
ทำไมเป็นคนแบบนี้พ่อ
นะคะ
หยุดแกที่พูด
เฮ้ย พ่อเป็นอะไรอ่ะ
คุณหมู
พ่อครับ พ่อ
คุณหมู คุณหมูใจเย็นค่ะ
หมอช่วยพ่อผมหน่อยดิ
ค่ะค่ะคุณ
พ่อครับ
หมู
พ่อเป็นอะไรไปอ่ะ
โอ้ย
พ่อครับ
ลิฟเอ้ย คุณหมอ ผมขอบคุณคุณหมอมากนะครับ ที่ถ้าไม่ได้คุณหมอช่วยผมไว้ ผมคงไม่รอดแล้วล่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้วแต่วันนี้คุณดีขึ้นแล้วนะคะ ถ้าอยากกลับบ้านก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณหมอแต่ผมยังรู้สึกเพลียๆอยู่เลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ คุณพักผ่อนเถอะค่ะ
ครับผม
ยังไงวันนี้ผมต้องขอบคุณหมอมากนะครับ ที่ช่วยพ่อผมเอาไว้
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นหน้าที่อยู่แล้ว
งั้นพอจะมีอะไรที่ผมสามารถตอบแทนหมอได้บ้างไหมครับ
ตอบแทนเหรอคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยเลิกมาตามจีบหมอสักทีได้ไหมคะ
ได้ครับหมอ
อย่ามาเจ้า
เอานี่ไง
โอ๊ย โอ๊ย
อุ้ย โลกกลมจริงๆเลยอ่ะ บังเอิญมาเจอแฟนเก่าซะด้วย เลิกกับผมไปแล้ว คุณหาคนใหม่ได้สักคนหรือยังล่ะ
ก็นี่ไง ฉันมากับแฟนฉัน เรารักกันมาก และเราก็กำลังจะแต่งงานกันด้วย
จริงดิ
จริง
จริงจริงสิวะ เออ
ไม่อยากจะเชื่อ
ทำยังไงให้เขาเชื่อดีนะ
อ๋อ ก็ทำแบบนี้สิจ๊ะที่รัก
นั่งด้วยได้ปะ
ได้ครับ
คือแคทอยากจะมาขอบคุณคุณนะคะ ที่เลิกตามจีบแคทสักที เพราะต่อไปเนี้ย แคทจะตามจีบคุณเองค่ะ
ความรักน่ะเป็นสิ่งอยู่เหนือธรรมชาติ เพราะถ้าหากเราได้รักใครสักคนแล้วอ่ะ ความรักนั้นก็ไม่สามารถทำลายลงได้